พบกับผม ZABO GAMER วันนี้ผมจะมา สอนโกงโปเกมอนนะครับ โกงเวลา อินเซน มีโปรแกรมนี่ ช่วยหาโปเกมอน รอบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลย <coughs> ถ้าพูดไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ ดูเวลานะครับ สามสิบนาที แต่ผม ขอตัดเลยนะครับ นะดูดูไอเทมนะครับ เวลา เวลาสี่นาที เราจะมาเริ่มทำการโกงเลยนะครับ ง่ายนิดเดียว แค่กดออก เข้าการตั้งค่า เข้าวันและเวลา ตั้งเวลา ตั้งเวลาใหม่ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสอง ตั้งประมาณสัก สิบแปดนาฬิกา สามสิบ แล้วเข้าเกมใหม่เลยนะครับ ดูเวลาไอเทมของเราครับ